ห้าเหตุผลที่คุณต้องกินแป้งถ้าไม่อยากเป็นภาระของคนที่คุณรัก แป้งนะคะเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานในการใช้ชีวิตของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินนั่งกินนอนแม้แต่หายใจนะคะ เรายังต้องใช้พลังงานเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะหมิวก็เลยมีเหตุผลที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทานแป้งนะคะ มาฝากให้กับทุกคนกันค่ะข้อที่หนึ่งอารมณ์ดีจิตใจแจ่มใสค่ะ เพราะว่าสมองเราเนี่ยต้องใช้กลูโคสนะคะ แป้งเนี่ยเขาจะย่อยเป็นกลูโคสนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานได้นั่นเองค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยไม่หงุดหงิดค่ะ ทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สดใสนั่นเองค่ะ ข้อที่สองจะทำให้เราหุ่นดีค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ขาดแป้งเนี่ยจะทำให้เราไม่หิวบ่อยนะคะ ไม่หิวจุกจิก แล้วก็ทำให้เรามีแรง เวลาเรามีแรงนะคะ เราก็สามารถนำมาเบิร์นหรือว่านำมาใช้เป็นพลังงาน ไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเผาผลาญได้ จึงทำให้เราหุ่นดีในที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อที่สามสุขภาพดีไม่ป่วยง่าย เพราะว่าถ้าเราทานแป้งเข้าไปนะคะ น้ำตาลในแป้งเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีพลังงานนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ให้แบบมีประสิทธิภาพนะคะ และยังช่วยเสริมสร้างเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารครบ เวลาสารอาหารในร่างกายของเราครบอะค่ะ ก็จะทำให้เราไม่ป่วยง่ายนั่นเอง ข้อที่สี่ฮอร์โมนไม่สมดุลหรือว่าฮอร์โมนแปรปรวนค่ะ เพราะว่าถ้าเราขาดแป้งเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยขาดสารอาหาร พอขาดสารอาหารนะคะ จะทำให้ประจำเดือนขาด เพราะฉะนั้นร่างกายของเรานะคะ ก็จะไม่ปกติ เพราะฉะนั้นแป้งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากเลยนะคะ ที่จะทำให้ร่างกายของเรามีสารอาหารที่ครบ จะทำให้เราแข็งแรง แล้วก็ฮอร์โมนของเราก็จะแข็งแรงด้วยค่ะ ข้อที่สี่กล้ามเนื้อฟูสวยอ่าสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ ในแป้งเนี่ยก็ยังมีโปรตีนนะคะ แล้วก็ยังมีกรดอะมิโนต่างๆมากมาย ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อสังเกตได้นะคะ สำหรับใครที่ออกกำลังกายหรือว่านักกล้ามนะคะ เขาไม่ได้ขาดแป้งนะคะ ทุกคน ยิ่งทานแป้งเนี่ยก็จะยิ่งช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อในร่างกายของเรานะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยก็จะฟูสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มดูแลสุขภาพหรือว่าอยากจะลดน้ำหนักนะคะหมิวแนะนำเลยว่าเราไม่ควรอดแป้งนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยถ้าเราเลือกทานให้ดีเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราเลยค่ะ แป้งไม่ใช่อันตรายนะคะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือการกินของเรามากกว่า เราสามารถบริโภคได้ทุกอย่างเลยค่ะ แค่เราทานอยู่ในปริมาณที่พอดีและเหมาะสมต่อร่างกายที่ได้รับต่อวัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกินของเรา เราจะต้องกินให้เหมาะสมต่อพลังงานที่ร่างกายเราต้องใช้ต่อวันนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะสุขภาพดีไม่เป็นภาระกับคนที่เรารักแล้วค่ะ หมิวก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะ ถ้าหากชอบคลิปหรือว่าเกล็ดเคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับสุขภาพง่ายๆ แล้วก็ดีๆแบบนี้นะคะ หมิวฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมิวได้นะคะ ทั้งทาง Facebook หรือว่าทาง IG ชื่อเดียวกันเลยค่ะ ขนมของหมิวนะคะ แล้วก็ยังมีเมนูเพื่อสุขภาพมากมายนะคะ ที่จะมามอบให้กับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย